น้ำหนักนะครับได้เท่าไหร่นะฮะ งานในวันนี้นะครับ อ่าดูดัมโบ้กันไปก่อนนะเต่าลมยักษ์ของเรานะครับหนึ่งนะครับเดินเข้ามาทายกันได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พินพามากับช่อง Walk by Pinnee นะคะ อยู่ที่ เดอะวิสด้าพาร์ค ค่ะ ไซน้อยนนทบุรี เอ๊ะ มาทำอะไร มาตามหาว่าวว่าวอุ้ยดูว่าวอยู่วันนี้ดิ ตอนนี้เขามีงานที่เกี่ยวกับปิดเทอมอ่ะ แล้วก็จริงๆ main หลักเขาอ่ะ เขาจะมีงานเปิดท้ายขายของทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้เขาเสริมกิจกรรมด้วยการเฮ้ยดูน้ำว่าวนั่นดิว่าวนั่นดิว่าวนั่นดิว่าวว่าวว่าวเห็นไหมคะ เห็นว่าเป็นตัวอะไรไหมอุ้ยกิจกรรมเมนหลักของเขานะคะ ก็จะมีเปิดท้ายขายของก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ แล้วก็เสริมด้วยกิจกรรมเกี่ยวกับของเด็ก ซึ่งจะมีตุ๊กตาหมีโดราเอมอนอะไรเงี้ยที่เป็นไฟเฮ้ยมันซุ้มต้นไม้นี่ค่ะ ถ้ามันติดโคมไฟเขาน่าจะสวยมากเลยอ่ะอืมเอาก็มาช่วยกันโปรโมทสนับสนุน ให้เห็นว่ามันมีกิจกรรมอย่างนี้ที่ใกล้ๆ ชาวนนทบุรีไซน้อยจะได้เข้ามาเดินดูได้นะคะนะคะกิจกรรมเขาก็จะเป็น feel ว่าเปิดท้ายขายของ คุณมีอะไรก็มาขายแต่ว่ามีจำได้ถ้าวันศุกร์อาจจะฟรี แต่วันเสาร์อ่ะจะเป็นเสาร์กับอาทิตย์อาจจะเสียค่าแผงว่าดูอะไรเงาถ่านปะเคาน์เตอร์อะไรฝักบัว อันนั้นฝักบัวอ้วนอืมส่วนเขาอารมณ์ว่ามีอะไรมาเขาก็เอามาขายเนี่ยค่ะ เป็นถ้าใครสายหรือสายเลือกอ่ะ มาได้เลย อันนี้อะไรอ่ะ
ไฟไฟฟ้า
อ๋อเหรอคะอันนี้พอไฟฟ้านั่นเป็นศาลเจ้าไฉชิงเอียะเออเก๋ ว่าดูดูดูฮะเป็นศาลเจ้าไฉชิงเอียะที่จอดรถมีนะหาได้แต่ก็ต้องวัดดวงนิดนึงวนนิดนึงสวัสดีค่ะนี่ไงเขาจะมีคำอาไหว้ด้วยอ่ะอ้วนโอมซัมพาราจาเรนใหญ่นายเยนสวาหะเป็นองค์เทพเจ้าไฉชิงเอียะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ได้วะมามีขายรถไฟ ฟฟ้า ราคาแบบไม่แรง ไม่แรงของใครวะ อุ้ยดูนี่ อุ้ยมีพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยค่ะ ใครมาเดินดู อุ้ยนั่นเสือรองคานู่นสองร้อยเก้าสิบ อันนี้หกสิบบาทเองอะ อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่ของเด็กเดินเที่ยว ค่ะ นี่เขาก็จะมีขายกระเป๋านี่น่ารักมากเลย พ่อค้าแม่ค้าที่มีของของใช้ของตัวเองนะ แล้วอยากเอาหมุนเวียนมาอยากให้ทุกคนแลกกันเปลี่ยนกันใช้ที่มีช่วงหนึ่ง ที่เราจะต้องมีการกิจกรรมเปิดท้ายขายของ เพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจอะเนาะ นั่นนะคะมันคึกคักมากเลยยุคนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ฮิตมากเลย แต่ตอนนี้ถ้าจะกลับมาฮิตบินยินดีมากเลย นั่น เจอต้องเจอลิขสิทธิ์แน่ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของเด็ก ของแฟชั่น แล้วก็เสื้อผ้า ยาวไปทางนู้นเลยค่ะ โอ้ยเขาเต้นกันอยู่อ้วน อ๋อนั่นน่ะกิจกรรมของเด็กอะดูหมีดิ แมวคิตตี้กับโดราเอมอนตัวเบลเลอร์เลย ค่ะ โหบางคนก็ได้เยอะแยะนะ เอาว่าเป็นมาเก็บบรรยากาศนะ ถ้าใครเห็นว่ามีวิสต้าเปิดท้ายขายของแล้วอยากมาเที่ยวอ่ะ มาได้เลยนะ มาดูตรงนู้นก่อน ใช่ อันนี้เดี๋ยวขอพาเดินดูตลาดก่อนนะคะ ว่าตลาดเปิดท้ายของวิสต้านะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้ยคลิปคลิปนี่น่ารักมากโอ้ยคลิป ค่ะ ก็มีผสมผสานกันนะคะ มีทั้งของมือสองของใหม่ ไข่ว่าวดิ ใครอยู่แถวนี้พาบุตรหลานนะคะ ปิดเทอมมาได้ อ้วนเอาสีเอาสีส้มนี่ไปใส่ได้ไหมดิฉันอะ <laughs> เฮ้ยอ้วนอย่างนี้ชุดนอนเดี๋ยวไปหาชุดนอนดีกว่านั่นนะเหมือนชุดนอนบ้างเนี่ย นี่ไงดิฉันหาชุดนอนตลอดเลย อุ้ยดูดิสวยอ่ะ อุ้ย เออ ฮะ มีระบายสีด้วยนะ อาที่มาถึงดงของกินแล้วค่ะ มีผมปลอมผมอะไรด้วยนะดูดิมีอุปกรณ์เล่นสงกรานต์เยอะแยะเลยค่ะ ดูมะม่วงดิ ยำย่างหมาล่าอ้วนซื้อเลยดิยำย่างหมาล่าดูดิครับเด็กน้อย
อ่าจบแล้วนะ
รอ จูงปลา
เป็นนี้
เอาลงไหน
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ยำย่างหมาล่าชาบูค่ะ
รอบสอง เดี๋ยวน้องจะทำอีกรอบนึงนะครับตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ
สิบฟรีหนึ่ง ไอติมทอดก็มา
วันนี้รอบซ้อมนะครับน้องก็มีการฝึก
นี่อาหารตามสั่งค่ะ
นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ต่อไปนะครับขอบคุณน้องแอมกับน้องเฟิร์นด้วยนะเดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงนะลูก
ตลาดเปิดท้ายนอกจากจะมีสินค้าแฟชั่นของใช้
รอบนี้รอบซ้อมนะครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณอีกทีฮะ
ต่างๆ ให้เราเลือกมือใหม่มือสองแล้วนะคะ เขายังมี ซุ้มของการขายอาหารให้เลือกด้วยค่ะ
ไฮไลท์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา
คือมาแล้วครบอิ่มได้ของแล้วจบอยู่ในงานเดียว อุ้ยตรงนั้นเป็นขึ้นข้างบนไปนั่งชมวิวเปล่า อุ้ยสวยอ่ะเอาเดินขึ้นไปได้อ้วนหมึกยึกยักหมึกยึกยัก หมึกยึกยัก หมึกสายอ๋ออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยว
แล้วถ้าทางว่าตรงนั้นเดินขึ้นไปนั่งข้างบนได้แน่ๆเลยอ่ะ วิลมยีมากเลยค่ะ
พี่ดัมโบ้นะครับจะแจกลูกอมให้เด็กๆเดี๋ยวขอทีมงานเซ็ตก่อนนิดนึง
นี่ออกมามีแบบโบโลญญานะคะ แล้วก็มีเป็น อะไรวะนึกไม่ออกฟองดูเออ
จะแจกแบบไหนนะ
วิเอ๊ะเอ๊ะคุ้นๆว่าวันก่อนเมื่อวานก็ไปเจอ
จะแจกแบบไหนนะ
ไส้ย่างตะไคร้มาแล้วก็มีหมูสะเต๊ะ
ตอนนี้ เก่านะครับกำลังเช็คที่อยู่นะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
อ่า
อืม มาเจอจะดิ้นเลยนะ
อ่าเดี๋ยวจะการ test นะครับ test ระบบ
นี่ขายปลา
test ระบบนะฮะ
เฮ้ยนี่มีขายเป็นฮอทดอกด้วยอ้วนแล้วก็มีแฟชั่น
แล้วเดี๋ยวแจกจริงนะครับรอบต่อไปนะครับ
เนี่ย ฮอทดอกแล้วมีเค้กแล้วมีฮอทดอกด้วยดิ
ตอนนี้เป็นรอบ test ก่อนนะฮะแต่ใครอยากเข้าร่วมดูด้วยก็ได้นะครับ
อย่างนี้เหมาะกับเด็กๆมากเลยนี่เด็กๆก็ต้องชอบ
เดี๋ยวเราจะมีบอลลูนบอมนะฮะบอลลูนบอมนะครับติดกับพี่ดัมโบ้นะฮะเดี๋ยวเมื่อบอลลูนบอมแล้วนะครับจะมี
โอ้เด ดาดบูบี อันนี้ขายพิซซ่าค่ะเอ้า ตรงนี้ไม่ได้เฉพาะแค่ขายขนมเนี่ยนะมีแฝงมีแฝงเสื้อด้วย
นะครับ ริบบิ้นนะครับหลากสีและลูกอมโปรยลงมานะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว prototype นะไปดูทดสอบก่อน
อ๋อแต่ว่าคนต้องเดินได้ครบหมดไม่ใช่เฉพาะข้างหลังขายกับข้าวอ่ะ เนื้อหอคอยนะคะเก๋มากเลยเป็นสัญลักษณ์ของเดอะวิสตาพาร์ค
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไม่เดิน <laughs> เพราะว่ามันเป็นของแฟชั่นแล้วอะเดี๋ยวพาพาไปเดินไปดูไฟก่อนนะ ไปดูหมีไฟไงเนาะใช่ไหมคะหมีไฟ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบของเด็กๆแล้วนะเราแค่พาไปแวะๆพอนะเพราะว่า เรามาสายตลาดไงเรามาเปิดท้ายขายของ
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาที่นี้ด้วยนะครับ
เรารบกวนเขา แล้วมันมีเพลงด้วย อุ้ยชิซุกะอ้วนชิซุกะ โอ้เจ๊ดูดาได้ดูสิ
สำหรับใครนะครับที่ถ่ายรูปนะครับกับตุ๊กตาแฟนซียักษ์ของเราในรอบเย็นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวพอรอบกลางคืนนะครับตัวตุ๊กตาจะมีไฟนะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้นั่นดู โอ้ยช้างนั่นชื่ออะไรวะจัมโบ้ อ๋อ ไปแล้วค่ะเอามาฝากแค่นี้
เพราะฉะนั้นนะครับท่านจะได้